สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ SCG จิตเจริญอุบลราชธานีนะครับ ผมมาทำอะไรล่ะครับ ผมมาเอาครอบหางมนนะครับ ครอบหางมนที่ไปใส่กับบ้านทรงจั่วปัญญานะครับ ที่เราทำอยู่ที่อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ SCG นะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกครับที่ได้มา SCG จิตเจริญอุบลราชธานีนะครับ วันนี้มาครอบหางมนครับ วิ่งจากร้อยเอ็ดมาถึงอุบลก็ 231 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถามว่าผมมาเอากี่ตัว ครอบหางมนของผมใช้ 6 ตัวครับ วิ่ง 231 กิโลเพื่อมาเอาครอบหางมนปิดจั่วปัญญา 6 ตัวครับ เพื่อลูกค้าครับทำได้ทุกอย่างครับทำไมที่มาเอาที่นี่ใช่ไหมครับ ที่ร้อยเอ็ดนะครับ กระเบื้องคอนกรีตโมเนีย สีเทานางนวลนะครับ หรือว่าสีปีกเทานางนวลนั้นที่ร้อยเอ็ดขาดตลาดนะครับ SCG 2 ที่ 2 แห่งที่ร้อยเอ็ดมีแต่แผ่นและครอบสันแต่ครอบ 3 ทางและก็ครอบหางมนไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศครับ เดี๋ยวไปเอาใบเสร็จแล้วไปรับของครับ เดี๋ยวเอาใบเสร็จไปที่เคาน์เตอร์นะครับ เราก็จะไปรับครอบกระเบื้องหางมนของเรานะครับ ก็ใหญ่นะครับทำหรูหราเหมือนร้อยเอ็ดเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปรับของก่อนนะครับ ดีครับ มารับครอบกระเบื้องครับ เราได้ของเรียบร้อยครับ ได้ไปเสร็จแล้วนะครับ นี่ 8 แผ่นนะครับ ใช้ 6 แผ่นครับ เราเผื่อไว้ 2 แผ่นนะครับ เพื่อการเดินทางครับ เผื่อมันแตกมันร้าวนะครับ เผื่อมันแตกมันร้าวครับ เราต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปรับที่โกดังครับ น้องบอกว่าโกดังอยู่ที่โกดัง A นะครับ เดี๋ยวเราไปที่โกดังขึ้นของเลยครับ เดี๋ยวเราขี่รถไปรับสินค้าที่คลัง A นะครับ คงจะอยู่ด้านในนะครับ นี่สินค้าคลัง A นะครับ น้องเขาบอกว่าช่วงนี้จะขาดนะครับ สินค้าจะขาดเยอะเลยนะครับ ยิ่งเป็นแผ่นเรียบนะครับ หรือว่าแผ่นถีบนี้ก็ยิ่งจะขาดเยอะเลยนะครับ เอาครอบครับ ต้องไปกลับรถก่อนไหม
ของอยู่ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังข้างบี
ไอ้ขวามือครับ
ขวามือที่
S1 ครับที่มีสีใบ S
โอเคครับ
ทั้งเบิดเป็น13ตัวนะครับ
13ตัว
ครับ ตรงไปขวามือนะครับ
ไปยื่นให้เขาอีกปะ
แม่นๆครับ
โอเคขอบคุณครับ ตรงไปเลี้ยวขวา ภาษาอีสานบ้านผมเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอ้นี่ครับ โกดังสินค้านะครับ เดี๋ยวเอาใบเสร็จให้พี่เขากันนะครับ โกดังสินค้าค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ย โอ้แผ่นเยอะเลยนะครับ เทานางนวล ครับได้แล้วครับครอบครับ13ตัวครับ เพื่อนไลน์มาบอกว่าซื้อไปเผื่อด้วยนะครับ อีก5ชุดนะครับเพราะละเอียดไม่มีนะครับ โกดังนะครับ เยอะเลยนะครับพี่ๆน้องๆเราผู้รับเหมาที่ละเอียดก็มาเอาที่อุบลได้นะครับ SCG จิตเจริญนะครับจิตเจริญโฮมนะครับ231โลครับพี่น้อง มารับ ของตัวเอง8นะครับเผื่อไป2ใช้6ของเพื่อน อีก5นะครับแกใช้4ด้วยแกเผื่อไป1นะครับ แพ็คหนึ่งจะมี2ตัวนะครับ อันนี้คอปิดจัวเนาะ
แม่ครับ
อันนี้จัวเนาะ
ครับ จัว
อันนี้จัวตะเข้เนาะ
ไม่ค่อยได้จ่ายหรอกครับไม่ค่อยได้ใส่ เห็นแต่นี่แหละครับขาหางมันเนี่ย
แม่นครับปิดจัวตะเข้ครับหลาย เราปีกเท่านางนวลนี่เสื้อขาดตลาด
แม่นครับแต่ว่าผมสั่งมาทละ500เลย
คนใช้เยอะด้วย แผ่นถีบคนก็นิยมลดลงแล้ว
ส่วนมากตอนนี้จะขายดีมีแต่ ดาร์กกับมิดไนท์บลูครับ
13ดิ
ถาม
ของผม5ของเพื่อนอีก5เอ้ยของผม8ของเพื่อน5
13ตัว บินแปดครับ ครับ
ครับผม
รอด้านหน้าตรงที่ยื่นบิลกับผมที่แรกก็ได้ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมเอาบิลไปให้เซ็นครับ
ครับผม เดี๋ยวไปยื่นบิลกับน้องด้านหน้าอีกรอบนึงนะครับ ครับผม ส่วนนี้เป็นถังแซกถังดอสนะครับ นี่ โอ้อุบลเยอะเลยนะครับนี่สินค้าอุบลเยอะครับ ตอนนี้รอบิลอยู่ครับรอเซ็นบิลกับน้องนะครับ ด้านในจะเป็นแผ่นฉีบนะครับเป็นแผ่นเรียบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ครอบนะครับ นี่เป็นกระเบื้องเทานางนวลหมดเลยนะครับ เยอะนะครับ ที่เป็นอุบลราชธานีเยอะมากๆนะครับ บริการดีด้วยครับ บริการดีประทับใจครับนี่จะเป็นโกดังสินค้า PVC นะครับ นี่แผ่นฉีบนะครับแผ่นเรียบนะครับ ชุดนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยที่ผมทำ ก็อยู่ที่64 บาทนะครับนี่ รุ่นนี้64 บาทนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เช็คราคานะว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ของไม่ค่อยขาด แต่ จะขาดเนี่ยเทานางนวลนะครับ แต่ไม่คำว่าไม่ค่อยขาดคือเท่าที่มีนะครับแต่ถ้าสต็อกหมดแล้วนี่ต้องสั่งอีก 2-3 เดือนเลยนะครับ ใครจะสร้างบ้านก็ต้องรีบสั่งไว้นะครับสำหรับผู้รับจ้างหรือว่าเจ้าของบ้านที่สร้างเองนะครับ ก็ต้องรีบสั่งรีบ ซื้อไว้นะครับเพราะว่าของมันค่อนข้างที่จะ หมดเร็วนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่มา เอาสินค้าที่อุบลนะครับ อันนี้ก็ครอบหางมนนะครับแต่ ไม่ใช่เทานางนวลครับ จะเป็นอีกหนึ่งเทาเนาะ อันนี้จะเป็น สมัยสัก10 ปีย้อนหลังเนาะ จะฮิตมากเลยนะครับ ประกายทอง ส้มประกายทองนะครับเดี๋ยวเซ็นเอกสารให้น้องก่อนนะครับ ก็เซ็นเอกสารให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้สินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูสินค้าเรานะครับ นี่นะครับ ได้ของเรียบร้อยนะครับ ของตัวเอง8 แผ่นของน้อง6 แผ่นของเพื่อนอีก5 แผ่นนะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาท้ายให้แน่นก่อนนะครับ นี่ ที่นี่ก็นี่นะครับ SCG กุลเจริญโฮมนะครับ นี่ ต้องขอปิดคลิปไว้ที่หน้าบริษัท กุลจิตเลยแล้วกันนะครับกุลจิตนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเช้านี้มาเจอกันที่อุบลราชธานีนะครับตอนนี้ผมก็ได้สินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับได้ครอบหางมนเรียบร้อยแล้วผมจะเดินทางกลับไปที่ร้อยเอ็ดไปที่สายงานนะครับแล้วก็จะเอาครอบไปให้เพื่อนด้วยนะครับ ครอบหางมน5 แผ่นนะครับเพื่อนฝากมานะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปดีๆจากทีมงานเราแล้วก็เก็บเล็กน้อยความรู้เรื่องงานก่อสร้างแล้วก็งานสร้างบ้านนะครับสำหรับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอเดินทางกลับร้อยเอ็ดก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ